เริ่มต้นกับการใช้มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นในการจัดการกับบรรดาบัญชีม้า บัญชีม้าเนี่ยมันสำคัญมากคุณผู้ชมฮะเพราะถ้าไม่มีบัญชีม้าเนี่ยบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะไม่สามารถมาหลอกผู้เสียหายได้นะครับเพราะบัญชีม้าเปรียบเสมือนเป็นสะพานที่ทำให้มีเงินจากผู้เสียหายไหลไปหาบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มิจฉาชีพได้เพราะฉะนั้นจะทำยังไงถึงจะตัดตอนกวาดล้างบัญชีม้าทั้งหมดทั้งมวลให้หายสิ้นไปจากประเทศไทยได้ ล่าสุดนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยมีมาตรการใหม่ออกมาแล้วก็เป็นการขานรับอย่างต่อเนื่องหลังจากก่อนหน้านี้ครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแก้ไขพรกไซเบอร์แล้วก็มีเนื้อหาสาระสำคัญส่วนหนึ่งก็คือการให้บรรดาสถาบันการเงินธนาคารทั้งหลายรวมไปถึงบรรดาแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆตลอดจนผู้ให้บริการโทรคมนาคมจะต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบความเสียหายหากคุณมีความหละหลวมนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาผู้กำกับ regulator ก็จะออกมาตรการมาว่าเอาละผู้ประกอบการสถาบันการเงินแพลตฟอร์มต่างๆผู้ให้บริการโทรคมนาคมคุณต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น checklist มาเลยครับแล้วถ้าเกิดคุณทำไม่ครบเนี่ยก็มีโอกาสครับที่ทางด้านของผู้กำกับดูแลในแต่ละผู้ให้บริการนั้นอาจจะต้องมีคำสั่งให้คุณเนี่ยร่วมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ก็เลยทำให้ล่าสุดนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดหนักจัดเต็มด้วยมาตรการแก้ไขจัดการบัญชีม้าชื่อย่อสั้นๆของกลุ่มมาตรการนี้ก็คือกขค ซึ่งทางผู้บริหารของแบงก์ชาติเขาบอกเลยว่าให้จำง่ายๆก็คือก้างขวางคอม้าครับถามว่าไปขวางยังไงเริ่มต้นจากกตัวแรกก่อนกตัวแรกเนี่ยความหมายก็คือกวาดล้างไปกวาดตามหาบัญชีม้ามาให้ได้มากขึ้นคุณผู้ชมฮะคือไม่ว่าม้ามันจะไปซุกซ่อนอยู่จุดไหนก็ตามแต่แต่ด้วยระบบเทคโนโลยีณปัจจุบันแล้วก็ข้อมูลที่สถาบันการเงินทั่วฟ้าเมืองไทยเขามีเนี่ยเขาจะทำการไปตามหาบัญชีม้ามาให้ได้มากที่สุดครับซึ่งของเดิมที่เขาเคยมีการระบุประเภทหรือว่าเฉดสีมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีม้าดำที่ผมเคยรายงานไปแล้วคือเป็นบัญชีม้าที่อยู่ในฐานข้อมูลของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงก็จะมีม้าเทาที่มีผู้เสียหายเคยแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้เขาจะเรียกกันว่าเป็นม้าเทาเข้มนะครับแล้วล่าสุดนี้มีการแยกเฉดสีใหม่ลงมาอีกคือม้าเทาอ่อนครับผู้เสียหายยังไม่ได้มีการแจ้งความรวมถึงมีเฉดสีเพิ่มเติมนั่นก็คือม้าน้ำตาลของเดิมเนี่ยอาจจะมีแต่ม้าน้ำตาลเข้มคือทางธนาคารเขามีหลักฐานมั่นใจได้ว่าอ๋อบัญชีนี้มันมีความผิดปกตินะสามารถที่จะแจ้งกับทางตำรวจได้แต่ล่าสุดนี้มีการแยกย่อยลงมาอีกครับเป็นบัญชีม้าน้ำตาลอ่อน ที่ธนาคารเนี่ยเขามีการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติที่ผ่านมาแล้วเขาพบว่าพฤติกรรมแบบนี้มันน่าสงสัยแบบสุดๆธนาคารสงสัยว่าเอ๊ะบัญชีนี้อาจจะเป็นบัญชีม้าจะอยู่ในกลุ่มของม้าน้ำตาลอ่อนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับประเภทรับเงินมาอย่างไวแล้วโอนเงินออกไปภายในพริบตาแล้วก็โอนออกไปแบบกระจายหลายบัญชีหรือแม้กระทั่งรับเงินมาอย่างไวโอนออกไปภายในพริบตาแล้วจากนั้นเข้าคริปโตเคอเรนซีเลยเนี่ยแบบนี้ทำบ่อยๆแน่นอนครับคุณจะต้องติดคุณจะต้องโดนในเฉดสีใดเฉดสีหนึ่งของบัญชีม้าอย่างแน่นอนแล้วทีนี้ถามต่อพอธนาคารแห่งประเทศไทยมีการจัดกลุ่มแล้วว่าความเคลื่อนไหวพฤติกรรมการทำธุรกรรมของแต่ละบัญชีอยู่ในเฉดสีหนึ่งเฉดสีใดไล่มาตั้งแต่ม้าดำจนมาถึงม้าน้ำตาลอ่อนเนี่ยก็จะตามมาด้วยการกำหนด action ครับว่าจะดำเนินการอย่างไรดีกับม้าแต่ละเฉดสีก็เลยกลายเป็นมาตรการขอไข่ที่ตามมานั่นก็คือมีความเข้มข้น action เข้มข้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนไม่อย่างนั้นบัญชีม้าพวกนี้ครับมันก็จะมีการปรับตัวมันก็จะมีการไปเปิดบัญชีใหม่อยู่เรื่อยไปแล้วมิจฉาชีพออนไลน์ก็เอาบัญชีม้าเหล่านี้ไปใช้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนอีกเพราะฉะนั้นมาดูแยกย่อยกันเลยครับว่า action แต่ละอย่างที่จะใช้ในการจัดการกับม้าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นจากบัญชีม้าดำกับม้าเทาเข้มก่อนซึ่งอันนี้หลักฐานชัดเจนมีคนแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกลุ่มนี้สิ่งที่จะโดนก่อนใครเพื่ออะไรเนี่ยก็คือมาตรการที่เรียกว่ากันเงินเข้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านที่แบงก์ชาติใช้ก็คือเป็นการปิดปากม้านั่นเองครับแล้วก็เริ่มต้นแล้วตั้งแต่วันนี้สามสิบเอ็ดมกราคมหกแปดความหมายคืออะไรกับการปิดปากม้าสมมุติมีผู้เสียหายโดนหลอกเนี่ยแล้วคุณกำลังจะกดโอนเงินจากบัญชีของคุณไปเข้ายังบัญชีม้าดำกับม้าเทาเข้มเนี่ยคุณจะโอนไม่ไปนะฮะคุณจะโอนไม่ไปครับแล้วจากนั้นมันจะมีข้อความมาแจ้งเตือนครับว่าบัญชีที่คุณจะโอนไปเนี่ยมันเป็นบัญชีที่มีปัญหาครับเริ่มเรียบร้อยแล้วในวันนี้เลยสามสิบเอ็ดมกราคมหกแปดครับเพราะฉะนั้นใครที่มีการจะโอนเงินไปยังปลายทางแล้วมีการโอนไม่ได้แล้วจากนั้นก็มีการส่งข้อความมาบอกมาแจ้งเตือนเนี่ยคุณช่วยเล่าประสบการณ์มาหน่อยผ่านทางคอมเมนต์ฮะนี่คือมาตรการปิดปากม้านะครับแล้วก่อนหน้านี้ที่มีการดำเนินการไปแล้วก็คือการกันเงินออกบัญชีสีดำบัญชีสีเทาเข้มเนี่ยคุณจะไม่สามารถโอนเงินออกไปได้ครับต้องมีกระบวนการพิสูจน์ยาวเหยียดแล้วก็ซับซ้อนยากด้วยรวมไปถึงบรรดากลุ่มนี้เนี่ยจะไม่สามารถไปทำการเปิดบัญชีใหม่ได้นะครับอย่างที่ผมเคยรายงานไปแล้วกับมาตรการชุดก่อนหน้านี้คือชื่อนามสกุลที่ไปติดอยู่ในบัญชีม้าดำกับม้าเทาเข้มเนี่ย นอกจากคุณจะไม่สามารถเปิดบัญชีในธนาคารเดิมได้แล้วข้อมูลเนี่ยเขาเชื่อมถึงกันคุณก็ยังไม่สามารถไปเปิดบัญชีในธนาคารอื่นๆได้ด้วยเลยครับถ้าเกิดเป็นชื่อนามสกุลเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นมาตรการที่เขาดำเนินการไปแล้วแต่ไฮไลท์สำคัญก็คือต้นทาง จะไม่สามารถโอนเงินไปยังบัญชีม้าได้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากผู้เสียหายเงินของคุณก็จะยังคงอยู่ในบัญชีของคุณอยู่นั่นเองครับทีนี้กลุ่มถัดมาคุณผู้ชมฮะมาตรการขอไข่ก่อนมาตรการขอไข่กลุ่มถัดมาก็คือสีเทาอ่อนกับสีน้ำตาลเข้มก็จะมีการดำเนินการเหมือนกับสีดำแล้วก็สีเทาเข้มนะครับนั่นก็คือเดี๋ยวภายในเดือนมีนาคมนี้ครับทุกสถาบันการเงินเนี่ยพอมีการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วว่าอ๋อพฤติกรรมแบบนี้นะเป็นพฤติกรรมของบัญชีสีเทาอ่อนกับบัญชีสีน้ำตาลเข้ม คนอื่นก็จะไม่สามารถโอนเงินเข้าไปยังบัญชีเหล่านั้นได้เช่นเดียวกันเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนครับย้ำว่าภายในเดือนมีนาคมแล้วเดี๋ยวในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการปรับรูปแบบการเตือนภัยให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมันจะได้เป็นแพทเทิร์นที่พอคุณผู้ชมเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยอ๋ออันนี้เหตุผลที่คุณโอนไม่ไปเนี่ยเป็นเพราะว่าบัญชีที่เรากำลังจะโอนเงินไปนั้นมันเป็นบัญชีม้านั่นเองเพราะไม่อย่างนั้นบางคนอาจจะงงๆแล้วก็สงสัยเอ๊ะ ก็มีมิจฉาชีพโทรมาจากนั้นก็หลงเชื่อมิจฉาชีพพยายามจะกดโอนเงินไปแล้วแต่ว่ามันโอนไม่ไปแล้วเดี๋ยวมิจฉาชีพมันจะโทรมาแล้วจะบอกว่าให้คุณเปลี่ยนบัญชีได้ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีรูปแบบในการแจ้งเตือนที่มันชัดเจนเป็นกิจลักษณะเลยว่าไอ้ที่โอนไม่ไปเนี่ยคุณเห็นปุ๊บแล้วรู้ทันทีเพราะบัญชีปลายทางคือบัญชีม้าแล้วไอ้คนที่โทรหาคุณพยายามจะหลอกคุณให้คุณโอนเงินให้ได้เนี่ยนั่นคือมิจฉาชีพนั่นคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับแล้วถัดมาครับบัญชีเทาอ่อนกับบัญชีน้ำตาลเข้มเนี่ยส่วนหนึ่งก็มีการดำเนินการไปแล้วเรื่องของการกันเงินออกที่จะไม่สามารถถอนเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้ถ้าเกิดจะถอนเงินกรณีบัญชีเทาอ่อนเนี่ยคุณต้องไปติดต่อสาขาธนาคารเท่านั้นส่วนบัญชีน้ำตาลเข้มเนี่ยเดี๋ยวก็จะเจริญรอยตามเทาอ่อนไปเหมือนกันนั่นก็คือการถอนเงินเนี่ยคุณจะไม่สามารถถอนผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้ภายในเดือนมีนาคมแต่ว่าถ้าเกิดจะถอนคุณจะต้องไปถอนผ่านสาขาเท่านั้นรวมไปถึงกรณีที่ห้ามเปิดบัญชีใหม่ด้วยแต่ไฮไลท์สำคัญคือด้านล่างถัดมาครับน้ำตาลอ่อนนี่แหละที่เป็นการสังเกตดูจากสถิติว่าพฤติกรรมธุรกรรมแบบไหนที่ถือได้ว่าน่าสงสัยอันเนี้ยเดี๋ยวแต่ละธนาคารเขาจะมีมาตรการออกมาในการปกป้องผู้บริโภคปกป้องผู้เสียหายยกตัวอย่างคร่าวๆเช่นธนาคารเขามีข้อมูลอยู่แล้วบัญชีนายกอไก่เนี่ยมันน่าสงสัยมากรับเงินมาปุ๊บโอนเงินต่อไปอย่างไวแล้วเงินที่โอนต่อไปอย่างไวเนี่ยสุดท้ายไปเข้าตลาดคริปโตเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะมีการแขวนไว้เป็นบัญชีน้ำตาลอ่อนแล้วจากนั้นอาจจะมีนางขอไข่พยายามจะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของนายกอไก่ซึ่งเป็นบัญชีม้าน้ำตาลอ่อนเนี่ย อาจจะเป็นระบบของการหน่วงเอาไว้ก่อนคือจะไม่สามารถโอนเอาเงินออกไปได้ทันทีแต่อาจจะให้คุณคิดหรือแม้กระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาเตือนก่อนนะว่าบัญชีที่คุณกำลังจะโอนไปปลายทางเนี่ยมันเป็นบัญชีม้าน้ำตาลอ่อนตามบัญชีของธนาคารแห่งประเทศไทยถูกขึ้นรายชื่อเอาไว้อย่างชัดเจนคุณจะโอนไหมหรือว่าคุณจะไม่โอนอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวรอนิดนึงมันจะเป็นระบบที่จะใช้จัดการกับบัญชีม้าน้ำตาลอ่อนที่ยังไม่ได้มีคนมาแจ้งความยังไม่ได้มีผู้เสียหายแต่ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ยังไม่พอคุณผู้ชมฮะ ม้าเนี่ยมันก็มีปรับเนื้อปรับตัวเหมือนกันนะครับเวลาภาครัฐเขายกระดับในการป้องกันในการจัดการมันก็ปรับตัวเหมือนกันแล้วล่าสุดนี้มันมีม้ากลายพันธุ์เกิดขึ้นเพราะณขณะนี้การจะไปเปิดบัญชีเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทำให้มีจำนวนบัญชีม้าในระบบเนี่ยมันลดน้อยลงม้ามันก็เลยกลายพันธุ์จากของเดิมเนี่ยเป็นบัญชีม้าบุคคลธรรมดามันกลายพันธุ์ไปเป็นบัญชีม้านิติบุคคลอย่างที่เราเห็นตามข่าวว่ามีผู้เสียหายมาร้องเรียนครับอยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้เอาชื่อฉันไปเปิดบริษัทแล้วจากนั้นยังเอาที่อยู่ของฉันไปตั้งบริษัทอีกต่างหากครับแล้วก็มีการไปขอทะบงทะเบียนอะไรถูกต้องด้วยแล้วจากนั้นไอ้บริษัทที่ว่านี้เนี่ยนิติบุคคลนี้มันก็ไปเปิดบัญชีแล้วพอเป็นการเปิดบัญชีในลักษณะของนิติบุคคลเนี่ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดแบบบุคคลธรรมดาครับที่เวลาคุณจะโอนเงินเกิน ห้าหมื่น คุณต้องทำการสแกนใบหน้าแล้ววันหนึ่งคุณโอนได้ไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยแต่ของนิติบุคคลมันไม่ใช่แบบนั้นฮะมันสะดวกกว่าเพราะฉะนั้นการจัดการกับบัญชีม้าก็จะลงมาถึงม้ากลายพันธุ์ด้วยนั่นก็คือบัญชีม้านิติอย่างที่ว่าไปซึ่งบัญชีม้านิติเนี่ยตอนนี้ที่เขาดำเนินการไปแล้วก็คือถ้ามีชื่อไปอยู่ในบัญชีที่ทางปปงเขามีอยู่แล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถโอนเงินออกไปได้ทางอิเล็กทรอนิกส์ถ้าคุณจะถอนเนี่ยคุณต้องไปถอนผ่านสาขาธนาคารเท่านั้นแล้วเดี๋ยวในอนาคตจะรวมไปถึงการเปิดบัญชีใหม่ด้วยแล้วการลงรายละเอียดของม้านิติเนี่ยจะลงไปดูเลยว่ากรรมการผู้บริหารมีใครบ้างแต่ละคนไปมีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มบัญชีม้าสีหนึ่งสีใดหรือเปล่าถ้าไปติดอยู่เนี่ยกรรมการผู้บริหารนิติที่มีปัญหาเหล่านั้นจะไม่สามารถไปเปิดบัญชีใหม่ได้หรือถ้าเกิดเปิดได้จะมีข้อจำกัดเพียบในการทำธุรกรรมทีนี้ถัดมาคุณผู้ชมฮะมาตรการคอควายผมขอลงรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากในการช่วยเหลือกันเพื่อจัดการกับบัญชีม้าให้หมดไปจากประเทศไทย มาตรการคอควายคือครอบคลุมครับขยายวงกว้างด้วยความที่การแชร์ข้อมูลแต่ละสถาบันการเงินมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับจากแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยสถาบันการเงินใดสถาบันการเงินหนึ่งก็จะมีข้อมูลเพียงแค่เฉพาะกับลูกค้าของตัวเองเท่านั้นและพอมีปัญหากับสถาบันการเงินนี้ปุ๊บ ม้ามันก็เปลี่ยนย้ายไปใช้บริการแบงก์อื่นแบงก์อื่นก็ไม่ได้มีข้อมูลข้ามแบงก์มามันก็เปิดบัญชีสนุกสนานเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขามีข้อมูลเชื่อมโยงถึงกันหมดแล้วการเชื่อมโยงข้อมูลที่ว่านี้เนี่ยจะไล่ทุกเฉดสีไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะเฉดสีดำเท่านั้นไม่ใช่เฉพาะสีเทาเข้มเท่านั้นแต่จะรวมไปถึงเทาอ่อนน้ำตาลเข้มและเดี๋ยวในอนาคตรอลุ้นเลยว่าน้ำตาลอ่อนจะมีด้วยหรือเปล่าครับแล้วก็มีการครอบคลุมมากกว่านั้นอีกเพราะแบงก์ชาติเขาไปพบพฤติกรรมของบัญชีม้าแบบนี้ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยสมมติผู้เสียหายโอนเงินให้กับบัญชีม้าไปปุ๊บมันจะโอนเป็นทอดทอดไปอีกห้าทอดของบัญชีม้าแล้วจากนั้นค่อยโอนเข้าไปสู่ตลาดคริปโตแล้วก็แปลงเงินไปเรียบร้อยฟอกเงินไปเรียบร้อยพอระยะหลังภาครัฐกวดขันอย่างหนักไอ้ทอดบัญชีม้าเนี่ยมันก็สั้นลงครับเหลือเพียงแค่ทอดเดียวแล้วก็เข้าตลาดคริปโตแล้วจากนั้นก็ไปฟอกเงินกันล่าสุดนี้ก็เป็นเรื่องของนิติบุคคล แล้วก็มีการไปโอนต่ออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยส่วนสำคัญเวลามีมิจฉาชีพมาหลอกท่านเนี่ยสุดท้ายปลายทางของเงินแต่ละสายมันมักจะเข้าสู่ตลาดคริปโตเคอเรนซีสินทรัพย์ดิจิทัลเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมไม้ร่วมมือกับสถาบันการเงินและผู้ให้บริการด้าน digital asset จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลถึงกันเลยฮะเพื่อจะดูซิว่าใครมันมีพฤติกรรมแปลกๆประเภทโอนปุ๊บแปลงปั๊บโอนปั๊บแปลงปุ๊บเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็จะอยู่ในข่ายต้องสงสัยเหมือนกันและสุดท้ายก็จะถูกแขวนชื่อไว้อยู่ในบัญชีม้าสีใดสีหนึ่งฮะนี่แหละครับกขค ก้างขวางคอม้าที่เป็นมาตรการล่าสุดจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วเดี๋ยวในอนาคตเมื่อไหร่ก็ตามที่พรกไซเบอร์ใหม่มีผลบังคับใช้เนี่ย แต่ละสถาบันการเงินก็ต้องมานั่งดู checklist เลยว่าแบงก์ชาติได้ทำอะไรบ้าง ทำครบแล้วหรือยังถ้าเกิดทำไม่ครบเกิดกรณีการฟ้องร้องขึ้นมาจากผู้เสียหายเนี่ยแบงก์ชาติในฐานะผู้กำกับก็ต้องมาดูครับว่าสถาบันการเงินภายใต้การดูแลของตัวเองนั้นทำไม่ครบละหลวมหรือเปล่าแล้วจะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือไม่ก็จะเป็นกระบวนการถัดไปนะครับอ่ะมีใครเคยเจอมิจฉาชีพออนไลน์หลอกในรูปแบบไหนอย่างไรบ้างแลกเปลี่ยนบอกเล่าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับจะได้ช่วยกันเตือนภัยสังคมด้วยว่าตอนนี้เนี่ยบรรดามิจฉาชีพเองมันก็มีการปรับเนื้อปรับตัวเพื่อจะหาทางในการหลอกผู้เสียหายด้วยกลวิธีใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมฮะขอกลับมาต้นทางอีกนิดนึงไหนๆเล่าแล้วเอาให้ครบ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นบัญชีม้าดำเลยเนี่ยอันนี้คือทางด้านของปปงเนี่ยเขามีรายชื่ออยู่แล้วแล้ววันนี้ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าแต่ละแบงค์เนี่ยแบงค์ไหนมีบัญชีม้าดำเยอะที่สุดแต่ที่มีการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยเป็นบัญชีที่มีม้าดำเนี่ยน้อยที่สุดอันนี้ก็ต้องปรบมือให้เหมือนกัน วันนี้ทางรองเลขาธิการปปงนะครับทางด้านของท่านเอกรัฐลิ้มสังกาศบอกนะครับจากมาตรการตรวจสอบรายชื่อเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์มือถือและเจ้าของบัญชีธนาคารโมบายแบงกิ้งหรือการ cleaning mobile banking เพื่อให้ชื่อผู้ใช้งานโมบายแบงกิ้งตรงกับชื่อเจ้าของซิมหมายเลขโทรศัพท์มือถือนั้น การตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์มือถือจำนวนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหมายเลขพบว่ากลุ่มที่ชื่อเจ้าของซิมและโมบายแบงกิ้งไม่ตรงกันมีจำนวนประมาณ สามสิบล้านเก้าแสนหมายเลขอีกส่วนคือไม่พบชื่อเจ้าของซิมไม่มีข้อมูลมีจำนวน สิบสามล้านห้าแสนหมายเลขคิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสองเก้า นอกจากนี้ก็ยังมีการประมวลร่วมกับฐานข้อมูลบัญชีม้าดำในทะเบียน เอช อาร์ ศูนย์สาม ซึ่งเป็นทะเบียนบัญชีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ ก็มีการคัดกรองความเสี่ยงของบัญชีที่จะนำไปก่ออาชญากรรมโดยเลือกเอาบัญชีโมบายแบงกิ้งที่เปิดตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกห้าเป็นต้นมาพบว่ามีชื่อบัญชีไม่ตรงซิม สองล้านสามแสนบัญชีและข้อมูลไม่สมบูรณ์ แปดแสนบัญชีเมื่อนำมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลบัญชีม้าดำพบว่ามีประมาณ เจ็ดหมื่น บัญชีครับที่มีธุรกรรมต้องสงสัยมูลค่าเงินที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเหล่านี้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ล้านบาทสำหรับสัดส่วนของบัญชีม้าว่าเป็นธนาคารไหนบ้างเนี่ยขึ้นกับไซส์ของธนาคารคือถ้าเกิดธนาคารนั้นลูกค้ามากก็จะมีบัญชีม้าม้ามากไปด้วยแล้วก็ลดหลั่นกันลงไปรองเลขาธิการปปงบอกต่อนะครับเบื้องต้นธนาคารที่พบบัญชีม้าดำน้อยที่สุดเนี่ยคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสต้องชื่นชมเลยนะครับการดำเนินการต่อไปก็คือเมื่อมีการส่งข้อมูลชื่อบัญชีม้าดำแล้วธนาคารทุกแห่งจะได้รับข้อมูลตรงกันดังนั้นเจ้าของบัญชีจะไม่สามารถเปิดและทำธุรกรรมกับธนาคารใดๆได้อีกหากบัญชีที่ถูกอายัดไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมก็ต้องมายืนยันแล้วก็พิสูจน์ที่สาขาต่อไปอ่ะเห็นวันนี้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียว่าบัญชีบางท่านได้รับผลกระทบอันนี้ก็ต้องยอมรับครับด้วยความที่มันเป็นการสกรีนที่เข้มข้นอย่างมากเลยเนี่ยบัญชีบางท่านสุดท้ายอาจจะไม่สามารถรับการโอนเงินได้เพราะอย่างที่บอกท่านไปเข้าข่ายบัญชีม้าเฉดสีใดเฉดสีหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเตรียมหลักฐานไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ถ้าไปติดบัญชีม้าดำก็ต้องไปชี้แจงปปงถ้าไปติดบัญชีม้าเทาเข้มก็ไปชี้แจงกับตำรวจถ้าไปติดบัญชีม้าสีอื่นๆเนี่ยก็ไปชี้แจงที่สาขาต่อไปถ้าบริสุทธิ์ใจมั่นใจว่าบัญชีเราไม่มีการถูกเอาไปใช้เป็นบัญชีม้าเนี่ยท่านก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่หรือถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะโดนมิจฉาชีพมันเอาข้อมูลไปใช้ในการเปิดบัญชีก็ต้องไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ